ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
จะเป็นการสาธิตการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ที่สปสช.แจก แปดล้านห้าแสนชิ้นนะครับ เริ่มมาเวลาท่านรับมาจะต้องมี สอง ชุดนะครับ หนึ่ง ชุดประกอบด้วย สาม ชิ้น จะมีตัวซอง ข้างในจะมีชุดตรวจ จะมีไม้แหย่จมูก และก็จะมีน้ำยา ต้องมี สาม อันนี้ สอง ชุดนะครับ ท่านได้มาเรียบร้อยแล้ว ดูก่อนนะครับว่ามันไม่มีตรงไหนฉีกขาดนะฮะ เสร็จแล้วรับไปต้องเอาไปแล้วต้องตรวจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฉีกก่อน วิธีการตรวจฉีกเลย ฉีกเสร็จเรียบร้อย เปิดนะครับ หลังจากเปิดแล้วมันจะหมดอายุภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะนะครับ ต้องรีบใช้ให้เสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เปิดมาเรียบร้อยจะมีซองแบบนี้นะครับ นะ ซองแบบนี้ ท่านแกะเลยนะครับ แกะมาเรียบร้อยตรงนี้จะมีแถบกาวนะครับ ให้ดึงแถบกาวออกก่อน ตรงนี้นะ ดึงแถบกาวออกซะก่อนนะครับ ซึ่งมันจะดึงยากนิดนึง อ่า มันยากตรงนี้แหละครับ ยากตรงแถบกาวนี่แหละ อ่า ดึงออกก่อน ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยออก อ่า ออกมาเรียบร้อย ออกมาเป็นเสร็จอย่างนี้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้น อันนี้เป็นไม้แหย่จมูก ดูลูกศรนะครับ ฉีกตรงลูกศรนะ ฉีกตรงลูกศรนะครับ ด้านหนึ่งเป็นสำลีนะครับ สำลีอย่าห้ามมันนิ้วแตะนะครับ แล้วท่านฉีกตรงลูกศร ลูกศรอยู่ตรงนี้ ท่านอ้ามันออกมาเลยนะครับ อ้ามาเรียบร้อย เป็นแบบนี้ เปิดนิดเดียวนะครับ นะ แล้วจับตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี ถ้าเอานิ้วขูดลงมานิดนึงเนี่ย มันจะมีเข้ามา เข้า เข้าบากไว้ มันจะมีรอยบาก ตรงนี้ถึงตัวรอยบากเนี่ยสามเซน แหย่เข้าไปไม่เกินสามเซนนะครับ แต่ต้องเข้าไปไม่น้อยกว่าสองเซน เสร็จแล้วเอาออกมานะครับ เอาออกมานะ แล้วตอนนี้รอยบากอยู่ตรงนี้นะครับ แหย่เข้าไปในจมูกของเรานะครับ เข้าไปนะฮะ เข้าไปถึงรอยบากนะครับ เข้าไปแล้วหมุนรอบๆ ห้ารอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเข้าไปอีกข้างหนึ่งนะครับ แหย่เข้าไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดน้ำยานะครับ เปิดน้ำยา เปิดน้ำยานะครับ แล้วท่านเอาไม้เนี่ยเสียบเข้าไปในช่องนะครับ ช่องนี้ เข้าไปตรงนี้นะครับ มี A กับ B ท่านหยดน้ำยาลงไปหกหยดครับ ตรง A นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หยดเรียบร้อยนะครับ หมุนครับ ซ้ายสองที หนึ่ง สอง ขวาอีกสองที หนึ่ง สอง เสร็จแล้วปิดครับ ปิดให้มันโดนแถบกาว ปิดไว้เลย นะครับ ปิดไว้นะครับตอนนี้เที่ยงยี่สิบนาที เราจะทิ้งไว้สิบห้านาทีอ่านผลถ้าเกินสิบเกินยี่สิบนาทีไปแล้วมันจะอ่านไม่ได้นะต้องทิ้งไว้สิบห้านาทีเราก็จะอ่านผลตอนเที่ยงสามสิบห้านาทีนะครับเราปิดไว้เลยครับหลังจากนั้นนะครับ เอาของที่เราฉีกออกมาแล้วเนี่ยไว้ในซอง นะครับเก็บให้เรียบร้อย นะครับแล้วตอนทิ้งเนี่ยเราจะทำลายนะครับต้องทำลายให้เรียบร้อยด้วยเราวิธีทำลายนะครับให้ใช้ น้ำยาซักผ้าขาวในบ้านเนี่ยหยดลงไปนะครับหยดลงไปตรงนี้นะหยดลงไปให้มันโดนไอ้สำลีนั่นแหละนะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้ในนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับคราวนี้ไอ้ตอนที่เราอ่านสิบห้านาทีเนี่ยต้องรอน้ำยานะครับเดี๋ยวน้ำยามันจะค่อยๆซึม นะฮะซึมขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่เห็นนะครับยังไม่ถึงนะมันจะค่อยๆซึมขึ้นมาแล้วเราจะเห็นแถบ
มันแสดงบนนี้นะฮะ
มันจะแสดงตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นขีดมันจะมีตัว C กับตัว T ถ้าขึ้น C อย่างเดียวเป็นแถบอย่างนี้ถือว่าผลลบ ถ้าขึ้น C กับ T ตรงนี้นะครับเป็นขีดตรงนี้ก็มีขีดสองขีดถือว่าเป็นบวก ถ้าไม่ใช่สองอันนี้ชุดนี้เสีย
มันจะไปขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะมันจะขึ้นตรงนี้ครับขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวรอมันนิดนึงค่อยๆมันจะค่อยๆซึม ตรงนี้มันจะมีน้ำยามันค่อยๆอ่านค่อยๆซึมขึ้นมาซึมขึ้นมา
รบ
นะครับ
ผมรบกวนหยิบหยิบอันนี้โชว์ได้ไหมฮะ
นี่อ่าค่อยๆซึมแล้วฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยซึมแล้วคือถ้าถ้ายกขึ้นมาเดี๋ยวมันน้ำยามันจะไหลไหลออกเนี่ยมันจะค่อยๆซึมแบบนี้ครับ ซึมแบบนี้เลยค่อยๆไหลมาเห็นไหมฮะอ่ะผมขยับไปนะ ระหว่างระหว่างที่รอผลมันต้องนอนนอนไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเราเราหยดน้ำยาหกหยดเนี่ยนะมันจะมีแอ่งลับถ้าเรายกขึ้นมาน้ำยามันจะไหลออกนะครับเนี่ยมันจะค่อยมาละมาละเนี่ยค่อยๆซึมมาละนะฮะนี่ ค่อยๆซึมมาแล้วครับ นี่
คุณหมอพูดไปในบทหน่อยก็ได้ครับว่าว่าช่วงที่ว่ารอผลให้ให้นอนอย่างเดียวห้ามยกขึ้น
นะครับ โอเค อ่าตอนตอนที่รอผลอยู่เนี่ยให้วางไว้กับพื้นนะครับอย่ายกขึ้นมาเพราะว่าไอ้ตรงที่ไอ้ถ้วยที่เราใส่ไปเนี่ยตอนที่เราหยดน้ำยาจะมีถ้วยเล็กๆถ้าเรายกขึ้นมาเอียงน้ำยามันหกมันจะอ่านผลไม่ได้น้ำยามันไม่พอนะครับอย่างนั้นวางไว้อย่างนี้ครับและแล้วมันจะเนี่ยมันจะค่อยๆซึมมา ซึมมาโดนขีด C มันจะมันจะแถบขึ้นชมพูแล้ว นะครับชมพูแล้วอย่างเงี้ย นะแปลว่าชุดนี้ใช้ได้ C ต้องขึ้น นะครับแล้วเดี๋ยว T รอลุ้นครับ ถ้าภายในสิบห้านาทีมันขึ้นตรง T ขึ้นมาอีกขีดหนึ่งแปลว่าผลเป็นบวก แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นขึ้นมาเป็นอย่างนี้อย่างเดียวอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะถ้าสิบห้านาทีขึ้นมาเป็นอย่างนี้เป็นลบ นะครับ ถ้าเป็นลบทำยังไงต่อถ้าเป็นลบแล้วในแอปเป๋าตังมันจะมีคำอธิบายไว้นะครับว่า ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับอีกห้าวันเราตรวจอีกทีหนึ่งวันนี้เราตรวจครั้งที่หนึ่งอีกห้าวันตรวจอีกทีหนึ่งถ้าตรวจสองครั้งยังเป็นผลลบนะแปลว่าปลอดภัย นะฮะปลอดภัยแต่เราต้องต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเสมอนะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดผลเป็นบวกทำไงผลเป็นบวกก็ในแอปเป๋าตังก็จะมีปุ่มให้บันทึกลงผลการตรวจพอลงผลการตรวจเรียบร้อยเดี๋ยวจะโรงพยาบาลจะมาดูแลภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นะฮะ เรียบร้อยแน่นอน
บวกก็ไม่ใช่ว่าจะต้องตกใจ
ใช่ครับ
มันอาจจะค่าผิดก็ได้
ก็ใช่แต่ว่ามันมีโอกาสน้อยที่จะผิด นะครับประมาณสักไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่แหละ
นี่
ทีนี้ทีนี้
ไม่ยาก
ทีนี้เขารับไปแล้วแล้วทำไมเขาไม่ใช้เกิดข่าวขึ้นมานะฮะ
เอ่อรับไปแล้วไม่ใช้เป็นไปได้ สองสาม อย่างอันที่หนึ่งคือรับไปก่อนยังไม่มีเวลาตรวจ นะครับหรือว่าตรวจแล้วยังไม่บันทึกผลไม่รู้จะบันทึกยังไงแต่จริงๆในแอปมันมีบอกไว้อยู่แล้วกับอันที่สามเราไม่อยากให้เป็นนะคือ มาแกล้งตอบให้มันใช่ไว้ก่อนเอาไปตุนไว้ก่อนไอ้อย่างนี้เราไม่อยากให้เป็นนะครับ เราอยากจะให้รีบคือมันเป็นกลุ่มเสี่ยงไงกลุ่มเสี่ยงคือต้องรีบทำ นะครับรับไปแล้วต้องรีบตรวจ นะฮะ นะสมมุติว่าครบเวลาแล้ว นะฮะถ้าครบเวลาแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้เที่ยงสามสิบห้าละ เวลาจะทำลายนะครับเอาน้ำยาซักผ้าขาวมาแหย่เข้าไปตรงนี้เลยครับ นะฮะแล้วก็เปิดตรงนี้มันจะมีสำลีอยู่มันจะมีไม้พันตรงนี้ ให้เอาน้ำยาหยดเข้าไป หยดเข้าไปให้มันโดนสำลีข้างในเนี่ยนะฮะ นะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาชุดตรวจใส่ไว้ในซอง นะฮะใส่ไว้ นะครับ นะฮะใส่ไว้ในซองแล้วก็หักด้ามซะนะฮะ เอาด้ามเข้าไป หักให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไปทิ้ง ถ้ามีถุงแดงใส่ถุงแดงถ้าไม่มีถุงแดงต้องแยกเขียนว่าขยะติดเชื้อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำยาซักผ้าขาวหยดลงไปแล้วก็จะค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจ
มันก็คือพวกไทเตอร์อะไรเงี้ย
ไม่ยากครับ ถูกต้องครับนะครับน้ำยาฟอกขาวเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิด คือผมบอกเลยว่าคนเดี๋ยวนี้ช่วยมาก ทิ้งมั่วไงทิ้งมั่ว
ทิ้งมั่วกระจายเชื้อครับ
ใช่ไหมเชื้อก็ไปเรื่อย
ใช่เชื้อมันอยู่ในนี้เลยถ้าเกิดท่านมีนะ นะครับอย่างนั้นอย่าต้องระวังมากๆนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ๆก็เดี๋ยวปรบมือให้นิดนะครับเพราะว่า ตรวจแล้วหมอไม่ติดเชื้อครับ
เย่
<laughs> นี่ดิเดี๋ <laughs> ยวเดี๋ยวอันนี้ช่างภาพ
ลำได้ลำได้
ช่างภาพผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ
ส่งข่าวด้วยตัดต่อด้วย หกสิบเก้าปีอ่ะ
โอ้โหสุดยอดฮะสุดยอด
แล้วใช้เทคโนโลยี
ไม่ธรรมดา
ทันโลกฮะ
นี่ gimbal ด้วยนะฮะ
ครับ
gimbal กันสั่นด้วยไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาและขอโทษจับมือเดียวนะฮะ
เออ นี่ อ่าได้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 โอ้
นะฮะพี่คำรณนี่จับอะไรต้องสองมือแล้ว
<laughs> จับปลา
ชอบจับปลาสองมือมาก
ของผมเหรอฮะ เป็นจริงเป็นจังดังว่านะ
จะบอกให้
แตวแตวแตว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน